อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆค่ะ วันนี้มาชมบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ กำลังจะขึ้นนะคะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ วันนี้หมอกไม่หนานะคะ หมอกจางๆ ชมบรรยากาศยามเช้าๆกับดอกไม้สวยๆนะคะ สดชื่นแจ่มใสทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นของวันใหม่ กับต้นไม้ดอกไม้สีสดๆนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆในชนบทแบบนี้ จะดูอากาศที่สดชื่นแจ่มใสนะคะ ดอกไม้ในยามเช้ากับน้ำค้างโปรยปลายเล็กๆนะคะ ที่นี่บ้านไร่วังพยอมนะคะ พาเพื่อนๆมาดูมาชมบรรยากาศในยามเช้าๆนะคะ กับดอกไม้สีสวยๆ สีสดๆแบบนี้เลยนะคะ ใครเคยเห็นกันหรือเปล่าคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ลูกสุกเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ ใครรู้จักกันหรือเปล่าคะกินอร่อยนะคะ มีรสชาติออกหวานปลาแหลมปลาแหลมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกพุดร้อยมาลัยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ทนแล้งมากๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้รดน้ำดอกก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้า ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อากาศสดชื่นแจ่มใสในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าได้น้ำค้างก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ อากาศกำลังสดชื่นเย็นสบายนะคะ วันนี้ ที่บ้านไร่วังพยอม 18 องศานะคะ ใบของ ฤาษีผสมที่ มีน้ำค้างเกาะนะคะ จะดูชุ่มฉ่ำแล้วก็ สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้มาถ่ายตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ จะได้เห็นความสวยสดงดงามนะคะ กับต้นฤาษีผสม ที่สวยสดนะคะ ในยามที่พระอาทิตย์ยังไม่ส่องแสง ลงมากระทบกับใบไม้ ก็จะได้สีสวยๆสดๆแบบนี้นะคะ น้องถุงเงินตามมาด้วยนะคะ เริ่มออกดอกอีกแล้ว ฤาษีผสมเป็นไม้ที่ชอบ แสงแดด เต็มวัน แล้วก็ให้น้ำมีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่แฉะนะคะ มีสีสันที่แตกต่าง ในต้นเดียวกันจะมีสีสันที่แตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นสีเข้มหรือว่าสีอ่อนถ้าโดนแสงไม่พอหรือว่า ไม่มากนะคะ อันนี้ชื่อว่าทับทิมสยามนะคะ สีสดทั้งใบเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ ในที่ ยังอยู่ใต้ต้นพุทธอยู่นะคะ ยังโตไม่ถึงไหนนะคะ ว่าเดี๋ยวจะตัดยอดสักหน่อยหนึ่ง วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาชม ไม้ดอกไม้ประดับบรรยากาศของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่มีสีสวยสดๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยสดงดงามในธรรมชาติในยามเช้าๆเพื่อเป็นกำลังใจต่อสู้ชีวิตต่อไปนะคะ สวยไหมคะ นี่คือธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของบ้านไร่วังพยอม จะมีทั้ง ต้นไม้ดอกไม้ที่สีสวยๆกับธรรมชาติที่ลมพัดเย็นๆโชยมาแต่เช้านะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในยามเช้าๆที่บ้านไร่วังพยอมแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ